ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วครับคืออากาศค่อนข้างร้อนแล้วผมก็เลยต้องใช้ action ที่มัน หนักๆเร้าๆหน่อยครับตัวนี้เป็นใบเคาะคู่ครับ Gen 2ครับ ตัวเป็นสองทางครับ action ลั่นๆเลยครับตัวนี้ครับ
เอามาสิ ถึงจะโดน ขึ้นมาสวบ วัดบิน วัดบิน นั่นไงนั่นไงโดนครับนะ ส่งไป กัดไกล สวบสวบสวบหรอโอ้โหนะ เฮ้ย กัดเบาแท้ อุ้ย ลูกจัด โอ้โห โอ้โหอย่าเสียงดังปลาเพียบเลยครับหมายนี้ นี่ไง ปลามาสวบ มาเป็นคลื่น
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปกับผมครับนัทเต้นครับจากช่อง NATCHA FISHING CHANNEL ครับ ถึงหมายแล้วครับน้าๆวันนี้ครับ เดี๋ยวหมายนี้ผมไม่ได้เข้ามาประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนแล้วครับเดี๋ยวผมให้รับชมบรรยากาศสภาพหมายครับหมายแรกหมายนี้ครับ แต่ปริมาณน้ำสวยมากครับ น้าๆรับชมครับ อาจจะย้อนแสงมาสักนิดนะครับ แต่โดยรอบนี่คือ งามมากครับนะ แต่ร่องรอยการเดินนี่คือรอบๆบ่อนี่คือ ทางเลื่อมเลยครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับวันนี้ ว่าผมจะมีแต้มติดไม้ติดมือหรือเปล่ากับหมายแรกครับปกติหมายแรกเขาไม่ค่อยรอดครับวันนี้ก็เหยื่อจากค่าย FISHINGEZ เช่นเคยครับ ก็สภาพหมายก็หมายธรรมชาติครับนะ นี่ก็เป็นบ่อตามไร่ป่ะครับ โอเคแล้วนะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะมีแต้มติดไม้ติดมือให้นาๆได้รับชมกันหรือเปล่าครับยังไงก่อนจะไปรับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ แดดมาแต่เช้าแล้ววันนี้8 โมงกว่า โอเคครับนะเราไปหวดกันครับ
ลองเริ่มที่เหลี่ยมนี้ก่อนเลยดีกว่าเป็น ช่องที่บอกว่าอับลมครับปลาน่าจะเข้ามาหลบอยู่ครับเนี่ยสภาพหมาย ฝั่งนี้จะย้อนแสงเลยนะครับปริมาณน้ำมันสวยมากครับคือก่อนหน้านี้ครับประมาณสัก2 เดือนที่แล้วครับปริมาณน้ำมันเยอะครับมันขึ้นไปจนขอบนู่นนะครับปลามันเข้าไปหลบตามป่ามันส่งเหยื่อเข้าไปยากครับวันนี้คือมันหมดที่หลบแล้วครับ ก็มีวิธีเดียวที่มันจะหนีลงไปครับหนีไปในแนวน้ำลึกครับ แต่ลักษณะนิสัยปลาช่อนครับก็เนี่ยครับตามแนวน้ำตื้นครับ ชิดตลิ่งครับมันก็เข้ามา ซุ่มโจมตีหาลูกปลากินครับโอเคนะไม่เป็นการเสียเวลาดีกว่า Gen 1เวอร์ชัน2ครับจากค่าย FISHINGEZ ครับ เบ็ดเดียวครับ ใบหลิวใบเดียวใบดิบน้ำไปรับชมครับก็ อาจจะต้องสลับปรับเปลี่ยนเหยื่อตามลักษณะสภาพหมายครับตามลักษณะความเชื่อของปลาเลยครับ ไปเข้านะไปหวดกันดีกว่า ไม้แรก ไม้แรกผ่านดูไม้ที่สองสิ ขึ้นมาสวบ วัดบิน วัดบิน โอ้โห เฮ้ยอย่าไปดิ้นแรงดิวะ เดี๋ยวหมายมันแตก ตัวนี้เพิ่งพุ่งมาสวบแบบเน้นๆเลยครับ จากด้านนอกครับตีชิตลิ่ง โอเคแล้วนะหมายแรกผมไม่ล่วงแล้วครับ แต้มแรกมาละ โอ้สายก็ดีครับเนี่ย ใส่ปลาเกลือสวยๆ2 ขีด 3 ขีดครับ นี่ครับนะฝั่งที่ย้อนแสง นี่ครับ วัดลอยมาเลยตัวนี้ แต้มแรกครับกับ Gen 1เวอร์ชัน2ครับจากค่าย FISHINGEZ ครับสีชมพูครับหวานเจี๊ยบเลยครับนั่นนะ เบ็ดเดียวครับถ้าวัดติดแล้วก็เปอร์เซ็นต์หลุดยากนิดนึงครับสำหรับเบ็ดเดียว โอเคแล้วนะ Gen 1เวอร์ชัน2ครับจากค่าย FISHINGEZ สุดยอดมากครับนะ แนวหญ้าฝั่งนู้นน่าโดนจริงๆครับ ค่อยๆตื้อมา น่าเป็นตัวแอบอยู่มากเลย นั่นไง นั่นไงโดนครับนะ นั่นไง นั่นไง โดนครับนะ นั่นไง นั่นไงโดนครับนะ ไป ส่งไปวิ่งย้อนด้วย สองไม้ครับนะ โห มันน่ามีตัวแอบอยู่จริงๆอะ สงสัยเอาชัวร์ครับตัวนี้นะ โอ้ย มาแรงดีตอนจะขึ้นฝั่งนี้ แต้มที่สองแล้วนะ กับเจนวันเวอร์ชัน2แต่นี้ผมเปลี่ยนสีแล้วครับเพราะว่าผมจะทำคลิปให้นาได้รับชมมาว่าปลามันกัดทุกสีครับนะ นี่ครับนู่นครับอย่างที่ผมบอกครับ ฝั่งตรงข้ามนู่นเลยครับแนวชิตลิ่งครับมันมีหญ้า ขึ้นปิ่มน้ำมาครับ น่าจะมีตัวเข้าไปแอบครับมีทั้งพวกกอมงกอไม้ด้วยครับนี่ครับจริงๆครับสองไม้เสร็จ เจนวันเวอร์ชัน2ตัวนี้มันสีอะไรไม่รู้ สีเขียวๆน้ำตาลน้ำตาล โอเคครับเจนวันครับจาก FISHINGEZ ครับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2ครับเบ็ดเดี่ยวครับใบหลิวใบดิบน้ำครับ สุดยอดมากครับนะ สวบ ตกใจหมดเลย เอามาสิ ทีนี้โดน โอ้ยังไม่โดนนะ อยู่ข้างหน้านี้เลย กัดแบบสะบัดสะบัดอะ กัดไกล ไกล กัดไกลกัดไกลเหรอ นี่แน่ มัน ยังอยู่ไหมอ่ะ ยังอยู่ครับ โหแต้มที่3ตัวเท่ากันหมดเลย นี่ครับนะ ขยับจากจุดแรกมา ฝั่งด้านโน้นครับมีท่อลอดไหมเนี่ยครับมันจะมีบ่ออยู่ 3-4 ลูกครับหมายนี้ครับด้านนี้แล้วก็ด้านหน้านั่นเองครับ ก่อนหน้านี้บริเวณด้านโน้นครับ เอาเจนวันตีครับกัดอยู่2 ทีใกล้ๆไม่โดนครับ นี่ครับนั่นนะ แต้มที่3ปักเกอร์ครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นGen 2 FGS Plus ครับ เอาเสียง action ของใบเคาะคู่เล้ามันหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนมากนะได้ผลครับ โอเคแล้วนะตอนนี้ก็เป็น Gen 2 FGS Plus ครับเป็นเหยื่อจากค่าย FISHINGEZ เหมือนกันครับ โอเคแล้วนะ Gen 2 ครับจาก FISHINGEZ ครับ เดี๋ยวผมจะย้ายหมายครับไอ้ตัวเล็กตัวนี้ที่ได้มาแต้มที่3ครับอุ้ยแหมไปแล้วนะ จะปล่อยไปดินหลุดไปแล้วครับแบบอัตโนมัติเนี่ยฟองขึ้นรอดครับมัน ยังแข็งแรงอยู่ครับได้มาจากมูลนูนครับกลัวว่าย้ายหมายไปแล้ว ระหว่างทางย้ายหมายครับกลัวมันจะตายแล้วครับตัวมันยังเล็กครับปล่อยให้มันไปขยายพันธุ์ได้อีกเยอะครับ ถ้ามันมีตัวมันต้องมีอาการบ้างแล้วเนี่ยเพราะว่า ร่องน้ำบีบๆครับมันได้ยินเสียง action เหยื่อแน่นอนครับ เฮ้ยมาแล้ว น้ำอยู่ในนั้น เอาสิ โอ้กัดไม่โดน ตามมาจากนู้นเลยครับ แล้วก็บอกว่าไม่มีอาการเอาใหม่สิ มันอยู่ข้างหน้านี้ เฮ้ยอะไรวะ โอ้มาใกล้เลย ไปกัดไกลๆ ไหน ไหน ตามมาสวบ มาเป็นคลื่น ดีนะส่งสายทัน ขึ้นไปนู่นเลยโห แต้มที่สี่ของผมตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนู่นครับตามผมมาตั้งแต่นู่นครับ ปลายกิ่งไม้ที่ยื่นออกมานะครับ ในแนวกอไม้นู่นเลยครับ ตามมาถึงนี่กัดอยู่สองทีครับ ไม่โดน ทีเนี้ยโดนละ น้ามาดูปลากัน เต็มคำเลย ไปดูข้างบนดีกว่าครับทางมันชันมาก เห็นขยับตามแล้วก็ย้ำๆอยู่ครับ นี่ครับนั่นนะ ตัวสวยๆเลยครับประมาณครึ่งโลครับ กับ Gen 2 FGS Plus ครับจาก FISHINGEZ ครับนี่ครับผมพยายาม ใช้เหยื่อที่มี action หนักๆนะครับเพราะอากาศมันค่อนข้างร้อนครับเล้าให้มันออกมากัดครับ ตัวนี้ก็คือนะครับอย่างที่บอกเลยครับได้ผลเลยครับ อยู่ในกอไม้นะครับพอได้ยินเสียง action เหยื่อตามออกมาเป็นคลื่นเลยครับ โอเคมากนะ แต้มที่4ของวันแล้วครับ กับ Gen 2 FGS Plus จาก FISHINGEZ สุดยอดมากครับนะพาขยับมาดูหมายกันต่อครับหมายข้างทาง หลังจากที่แอบไปกินข้าวมา <laughs> ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วครับพอกินข้าวเสร็จ ลุยกันต่อดีกว่าครับแก้ง่วงครับ หมายนี้ต้อง Gen 2ครับ มันชอบ action เล้าๆเบาๆมันไม่สวบนั่นไงมีตัวอยู่ตรงนั้นด้วย เหมือนน้ำมาจากขุ่นๆครับ ตรงบริเวณนั้นขยับอยู่สองทีแหละ มันขยับแบบตื่นๆครับ โอ้ยหมายนี้น่าจะโดนทุกวัน ปลามันเซนซิทีฟเหลือเกิน <laughs> ขี้ตกใจจัด ดูมันสิ เนี่ยเอาสิ แหม ขยับอย่างเดียวเลยแต่ไม่ยอมกัด สวบสวบ สวบ สวบ สวบสวบสวบหรอโอ้โหนะ โอ้ย กัดเบาแท้ โอ้โหนะ กัดยังเบาใช้เป็นโล โอ้โห ข้างทางใหม่นี้ เด็ดจริง โอ้ย เดี๋ยวเอาปลาก่อน เป็นไง โดนเจนทูเข้าไป
มาดูสายปลาครับนะครับกับหมายข้างทางหมายนี้ครับนี่ครับนะ ไซส์เป็นโลเลยครับนะ กัดเบามากครับปลาตัวนี้ครับก็อย่างที่บอกเลยครับคือหมายนี้ครับ ก็คือ ได้เข้ามาตกอยู่ครับปลาหมายนี้มันชอบ action หนักๆครับวันนี้ก็ คือด้วยสภาพอากาศมันร้อนด้วยครับผมก็2แต้มแรกครับปลาที่ได้มาครับก็ได้มาจากตัว Gen 1เวอร์ชัน2ครับช่วงเช้าๆอากาศยังไม่ได้ร้อนมากครับพอมาช่วงสายๆตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วครับคืออากาศค่อนข้างร้อนแล้วผมก็เลยต้องใช้ action ที่มัน หนักๆเร้าๆหน่อยครับตัวนี้เป็นใบเคาะคู่ครับ Gen 2ครับ ตัวเป็น2ทางครับ action ลั่นๆเลยครับตัวนี้ครับ โอเคครับนะนี่ครับดูไซส์ปลาทีอุ้ย แรงดีมาก นี่ครับนะ ไซโลมาแล้วครับวันนี้ แต้มที่5ของวันครับใช่ครับเพราะว่าปล่อยตัวเล็กไป1ตัวปลาเก็บไว้3ตัวครับ ไม่ได้เอาลงมาด้วยอยู่ท้ายรถครับกระชังก็ไม่ได้หยิบมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา gripper คีบไว้ก่อนครับนี่ครับนะ โอเคครับ Gen 2ครับจาก FISHINGEZ ครับสุดยอดมากครับ
กัดเลยโดนเลยนะ โหหลุด โห สายก็ดีนะนั่น ไปแล้ว ผมว่าแล้วตัวไปต้องทะลุเนื้อยางหนึ่งตัว จริงๆซะด้วย น้ำน้อยๆแบบนี้มีตัวไม่น่าจะกัดยากครับ แต่ถ้ามันจะยากอีกหนึ่งอย่างก็คือมันอยู่ที่ถนนเนี่ยครับ มีตัวขึ้นน้ำอีกครับ ตัวใหญ่ไหม เมื่อกี้นี้หลุดไปแล้ว เอาใหม่สิ อุ้ย ดุจัด อุ้ย ดุจัด อุ้ย ดุจัด เฮ้ยโหหลุดอีกแล้ว ตัวนี้ใหญ่ด้วย อะไรเนี่ย สามไม้กัดสองตัว โอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่าเสียงดังปลาเพียบเลยครับหมายนี้ โอ้โหอย่าไปดิ้นแบบนั้น แตกแตก แตกแน่นอน ขยับเข้ามาข้างในได้ตัวเลยครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้สองตัว วัดตัวใหญ่หลุดไปจังหวะตัวแรกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับตัวที่สองนะครับโอ้โหตึงมาก โอเคแล้วนะ หมายนี้อาจจะมี สิ่งปลูกสร้างแต่ตกได้ครับเพราะว่าเคยเข้ามาตกอยู่ครับ มันเป็นร่องน้ำผ่านครับ นู่นนะครับลอดไปใต้ถนนนู่นครับตอนนี้น้ำ เหลือน้อยแล้วครับ ปลาเริ่มรวม นี่ครับนั่นนะ
นี่ครับนะตัวปลา แต้มที่6ของวันครับ ปลาเกลือสวยๆครับกับ Gen 2 FGS Plus ครับจาก FISHINGEZ ครับเรียบร้อยแล้วครับนะหมดเวลาแห่งความสนุกครับ วันนี้ก็ถือว่ามีผลประกอบการให้นาได้รับชมกันอยู่ครับเดี๋ยวผมให้รับชมผลประกอบการครับนะวันนี้ครับ นี่เลยครับนะ ปลาทั้งหมดครับที่เก็บไปครับ5แต้มครับ ในคลิปก็รู้สึกว่าน่าจะ6ตัวครับตัวใหญ่นี่คือใหญ่มากครับผมคิดว่าเรือดำน้ำครับ ใหญ่มากตัวนี้ครับ ไซส์ประมาณสักโลกว่าครับ ก็ปลาทั้งหมดครับวันนี้ เอาขึ้นมาครับ6แต้มครับตามในคลิปเลยครับปล่อย1ตัวครับตัวเล็กครับก็ได้มาจากเหยื่อทั้ง Gen 1แล้วก็ Gen 2ครับ Gen 1ก็เป็น Gen 1 FGS เวอร์ชัน2ครับ แล้วก็ตัว Gen 2 FGS Plus ครับ ก็เป็นเหยื่อจากค่าย FISHINGEZ ครับลองติดกล่องมาแล้วนะมีผลงานแน่นอนครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับนะยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ